สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 18 มกราคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และที่ขาดไม่ได้ค่ะ อัปเดตจาก ECMWF แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวพยากรณ์อากาศกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝนฟ้าอากาศวันนี้เช้านี้ค่ะ เส้น 1020 เข้าภาคอีสานตอนบนเป็นวันแรกค่ะทำให้มีอากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่น พรุ่งนี้ตอนบนนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีกค่ะ 2-4 องศา หนาวชุดนี้หนาวถึงวันเสาร์วันอาทิตย์เลยค่ะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง แผ่ปกคลุมประเทศไทยค่ะทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า กับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ และมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางภาคเหนือค่ะ ซึ่งส่วนมากก็ทางตอนบนของภาค ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย และสำหรับภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ คลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายค่ะ จากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะ และที่ภาคใต้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก ในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังแรง ก็ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส และในวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มกราคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่งนะคะ จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ และวันที่ 18-24 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ และตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 27 มกราคม ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ ก็เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ และภาคใต้ขอให้เฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ ชาวเรือและผู้ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะ ขอให้เฝ้าระวังคลื่นลมแรงค่ะ และคลื่นซัดเข้าหาฝั่งด้วย และตอนนี้ค่ะเรามาอัปเดตจาก ECMWF อากาศ 10 วันข้างหน้ากันค่ะ ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงจากจีน ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยค่ะ ในช่วงวันที่ 18 ถึง 21 มกราคม ทำให้อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรงค่ะ จากนั้นวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม อากาศก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อยค่ะ และจากนั้นวันที่ 24 ถึง 26 มกราคม ลมหนาวกำลังปานกลาง ระลอกใหม่จะลงมาค่ะ ทำให้อุณหภูมิในช่วงนั้นลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส และตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 28 มกราคม เตือนค่ะ ภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป มีฝนตกหนักค่ะ ระวังน้ำท่วมฉับพลัน ทะเลก็มีคลื่นลมแรงเกือบตลอดช่วง ข้อมูลพยากรณ์อากาศยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย